วัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ นี้ผมก็จะมา บอกนะครับ วิธีการ เข้าเซิร์ฟออนไลน์ทั่วโลกนะครับ บางคนก็อาจยังไม่รู้นะครับ ส่วนบางคนก็รู้แล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ในเวอร์ชัน 0.14.0 Build 2 นะครับ ตัวเต็ม นั่นแหละครับ โอเคครับ พอเข้ามาเกมมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ และให้เพื่อนๆนะกดตามปกติครับกดว่า Play เสร็จแล้วก็คำว่า New ครับ เห็นตรงลูกศรไหม ลูกศรไหมอะไรกดไปเลยครับ ส่วนกดแล้วมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ IP Serve นะครับ เช่นเนี่ย ไอเซิร์ฟเนี่ย นะครับ อันแรกนะครับ อันแรกเนี่ย ผมเอามาออกแล้ว ค้างนะครับ ค้างนะครับ เอาละ โอเคครับ ออกละ นี่ครับ มันจะหายไปแล้วครับ มันจะไม่มี ผมจะเพิ่มนะครับ เนี่ย IP serve IP serve ก็คือ ตัวภาษาอังกฤษตัวนั้นนะครับ นี่ครับ ไอ้ตะกี้มันเป็น bnpk.ddns.net นะครับ ส่วนพอร์ต 32 นั่นแหละ ชื่อตรงนี้นะครับ อะไรก็ได้ครับเนี่ยอะไรก็ได้ กดตรงนี้ แล้วกด back นะครับ ขึ้นละนะ ทีนี้ขึ้นเลย นี่ครับ เห็นไหม โอเคครับหวังว่า คงใจนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ